พาคุณผู้ชมมาติดตามคดีดังกันหน่อยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำลังพูดถึงคดีของแม่มณีค่ะ ที่เป็นคดีลูกโซ่ ไปตุ๋นเหยื่อกว่า สองพันห้าร้อย ราย มูลค่าความเสียหายคือ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท วันนี้ค่ะศาลอาญาพิพากษาแล้วค่ะ จำคุกแม่มณีรวมทั้งสามี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ปี แต่ว่าสุดท้ายเหลือจำคุกแค่ ยี่สิบ ปีตามกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เบิกตัวจำเลย แปด คนที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำมายังศาลอาญาและจำเลยอีกหนึ่งคน ซึ่งได้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เดินทางมาศาลด้วยเช่นกัน หลังศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาคดีแชร์ลูกโซ่แม่มณี เป็นคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เสียหายในคดีนี้ทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย มูลค่าความเสียหายรวม หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทโดยคดีนี้พนักงานอัยการคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องทั้ง เก้า จำเลย ในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ และข้อหาอื่นๆ วันนี้ได้มีศาลได้มีการพิเคราะห์คำเบิกความรวมทั้งพยานหลักฐานแล้ว เห็นจำเลยที่หนึ่งและสองร่วมกันมีพฤติการโฆษณาหลอกลวงประชาชนค่ะและผู้เสียหายจำนวนมาก ให้มาร่วมลงทุนโดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารจำเลยทั้งสองคน ส่วนจำเลยที่ สามถึงเก้า เป็นลูกจ้างของจำเลย ไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดในครั้งนี้ ศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง ร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้องจริง เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กระทง จำคุกกระทงละ ห้า ปี รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ปี
อืม
จำเลยรับสารภาพนะคะ โทษเลยลดเหลือแค่กึ่งหนึ่งก็คือ ห้าพัน กับอีก ห้าสิบหก ปี หรือถ้าเกิดคิดเป็นเดือนอ่ะ ห้าพันห้าสิบหก ปี กับอีก หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เดือน ซึ่งอย่างไรก็ตามกฎหมายเนี่ยก็คงจำคุกได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี จึงจำคุกจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง ไว้คนละ ยี่สิบ ปี และให้จำเลยทั้งสองคนชดใช้เงินแก่ผู้เสียหายพร้อมกับดอกเบี้ยด้วย ส่วนจำเลยที่ สามถึงเก้า พยานหลักฐานโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะลงโทษจำเลยได้นะคะ พิพากษายกฟ้องทั้งหมดค่ะ
อืมกรณีนี้หลายคนกังวลนะครับว่าแม่มณีอย่างเงี้ยโกงคนไปเป็นพันล้านคุณผู้ชมดูตามจอจำคุกจริงๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีแต่ไปไปมาๆลดโทษไปลดโทษมาเหลือ ยี่สิบปีเขากลัวว่าเดี๋ยวลดโทษอีกติดคุกไม่กี่ปีออกมาหลอกคนอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นความกังวลที่หลายๆคนเขากังวลกันนะครับ
ยี่สิบปี